สวัสดีครับมาพบกับช่อง Mr. Diw Official นะครับ สวัสดีครับมาพบกับช่อง Mr. Diw Official นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะเป็นงานประเพณีให้ทานไฟนะครับของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็ที่สำคัญครับในงานครั้งนี้นะครับก็จะมีการประชันการเป่าผีนะครับให้ทุกท่านได้ชมวันนี้เรามาทำการแสดงครับโดยโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงนะครับทำการแสดงในชุดชายานาฏกะหรือว่านั่งคุณนะครับเป็นการแสดงในช่วงค่ำนะครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมการนะครับจัดเตรียมของซักซ้อมนักแสดงนะครับแล้วก็จะให้ชมบรรยากาศนะครับตอนที่เราทำการแสดงตัดภาพเลยครับมาพบพี่เบ้าครับจากช่องพลทิวา Channel นะครับ
ฝากจองน้องบ่าวกันนะครับจองไอ้บ้านหลวงนี่น่าติดตามมันน้องบ่าวติดตาม
ก็เลยลงไปในไรจับแม่มด่าใครด่ามึงเอา
เริ่ม check sound แล้วครับตอนนี้ครับตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังเดินไปที่เวทีครับตัดภาพไปที่เวทีเลยครับ ครับก็ตอนนี้ทำการแสดงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ถือว่าสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับในวันนี้ และก็ใน EP ต่อไปนะครับ เราจะพาไปเที่ยวกันที่ไหนนะครับรอติดตามชมกันต่อไปนะครับทางช่อง Mr. Dew Official นะครับในนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Mr. Dew Official ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ